แบบแรกนะคะที่บีแนะนำเนี่ยแบบนี้เป็นแบบที่ใช้กันเยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าเหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับบุคคลที่จะใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ นั่นก็คือรูปหัวใจนั่นเองค่ะ รูปหัวใจเนี่ยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นหินนะคะที่ใช้กับหน้าของเรา เนื่องจากตัวเขาเนี่ยมีคุณสมบัติที่ช่วยในเรื่องของบำรุงผิวพรรณด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบเนียน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหินเองยังมีฤทธิ์เย็นนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวด้วยนะคะ ซึ่งทำไมถึงเป็นรูปหัวใจนะคะ เนื่องจากรูปหัวใจเนี่ยจะเห็นได้ว่าเชฟของเขาอะค่ะ มันจะมีความโค้งมนนะคะ มันจะมีความโค้งมน ดังนั้นนะคะ เขาสามารถที่จะแนบไปกับผิวของเราหรือว่าแนบอย่างตรงบริเวณโค้งเว้านี้นะคะ เราก็จะใช้แนบบริเวณตรงคางของเราค่ะ แนบขึ้นในลักษณะนี้นะคะ บริเวณโค้งเว้าเนี่ยค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราเนี่ยจะใช้กับส่วนไหนของใบหน้าของเรา อย่างเช่นเว้าตรงนี้ค่ะ เราก็จะเหมาะ เพราะมันเป็นหลุมใช่ไหม เราก็จะเหมาะที่จะทาบกับบริเวณดวงตาของเรานะคะ รูดแบบเบาๆได้ ตรงนี้ก็จะช่วยไล่น้ำเหลืองที่ตาได้นะคะ หรือว่าบริเวณตรงโค้งเนี่ยก็เหมาะกับตรงหน้าแก้มของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยกัวซาเนี่ยจึงเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับมือใหม่มากๆเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ มันมีหลายแบบหลายชนิดเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อตามท้องตลาดเนี่ยจะมีทั้งแบบบางนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหินอีกประเภทหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น rose quartz ที่มีในร้านเนาะ ความหนาความบางเนี่ยมันก็จะต่างกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็นจากตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยมันก็จะต่างกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ เอ่อ ความหนาเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยไม่เป็นขีดข่วนหรือว่าไม่โดนทำร้ายมาก หรือน้ำหนักมือที่ให้เนี่ยก็จะนุ่มนวลมากกว่า แต่ถ้ามันมีความบางอะค่ะ มันจะเขี่ยเส้น คือถ้าเกิดว่าใบหน้าของเราเนี่ยมันแบบมีผังผืดอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถที่จะเขี่ยได้ลึกกว่า ดังนั้นนะคนที่ใช้อันเนี้ยจึงต้องมีรู้น้ำหนักมือนิดนึง เพราะถ้ากดแรงเกินไปอาจจะทำให้หน้าช้ำได้นะคะ ใช่ แล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือจริงๆมันก็เป็นประเภทเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่แค่มันมีหลายชนิด อยู่ที่ว่าเราเลือกใช้แบบไหน แล้วก็บางคนก็จะเชื่อในเรื่องของหินบำบัดด้วยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยในแง่ของเอ่อสรรพคุณนะคะ ส่วนตัวที่ใช้มาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้แตกต่างมาก แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าพลังงานบำบัดเนี่ยมีส่วนช่วยด้วยก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกหินที่เราชอบได้ ไม่ว่าจะเป็นอเมทิสนะคะ โรสควอตซ์หรือว่าหินหยกนะคะ ก็สามารถเลือกตามความชอบได้เลยค่ะ นี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ